สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงให้กับราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราศีธนูในเดือนนี้นะ คุณอาจจะยังมีความวิตกกังวลในเรื่องงาน ความพยายามของคุณคือ ตอนนี้คุณพยายามอย่างหนักเลยนะคะ ในเรื่องงานนะ อาจจะมีปัญหาติดๆขัดๆ คุณก็ยังพยายามอยู่อะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันยังไม่ตอบโจทย์ ซึ่งไพ่ก็ขึ้นมาว่าคุณมีความเครียดด้วยนะ ในสิ่งที่มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ให้คุณลงมือทำต่อไปนะ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อคุณในอนาคตแน่นอนเลยนะคะไพ่ก็แนะนำด้วยว่าในเดือนนี้ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้คุณ หรือว่าเข้ามาให้คำแนะนำดีๆกับคุณ คนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย ให้คุณเปิดใจรับฟังนะ บางทีคุณอาจจะมีความเครียดจนคุณรู้สึกว่าคุณปิดกั้นตัวเองจากสังคมหรือว่าผู้คนรอบข้างแต่ว่าถ้ามีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ยให้คุณเปิดใจรับฟังนะคะ ซึ่งถ้าคุณลองลงมือทำตามที่เขาแนะนำเนี่ย ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในอนาคตนะคุณจะได้ฉลองความสำเร็จแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาซะหน่อยนะ มันไม่ได้แบบดีในชั่วข้ามคืนนะเรื่องการเงินด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปกู้ยืมอยู่ ก็เครดิตก็จะผ่านนะคะ ก็จะได้เงินตามที่คุณต้องการนะคะ ซึ่งดูดูแล้วเนี่ย ขึ้นไพ่ The World ด้วยนะก็คืออนาคตเนี่ยมันจะสดใส แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังมีปัญหาอยู่แหละ ให้คุณอย่ายอมแพ้นะคะ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ เปิดไพ่จักรวาลนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้ไพ่แนะนำให้คุณมองภาพรวมนะ ให้มองภาพกว้างของชีวิตของคุณนะคะ อย่าไปโฟกัสกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่าไปโฟกัสกับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มันแก้ไขไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องให้เวลามันซะหน่อยนะคะ แล้วก็ให้เตรียมตัวเลยนะ ที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ มันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยพลิกผันนะ แล้วก็ก้าวไปสู่บทบาทใหม่ ก้าวไปสู่สถานะใหม่ที่คุณไม่คุ้นเคย ดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองนะ เปิดไพ่เกี่ยวกับความรักของราศีธนูนะคะ ในเดือนนี้ไพ่ก็ขึ้นมาว่าคนที่เป็นโสดอยู่นะในเดือนนี้อาจมีลุ้นนะคะ อาจจะได้พบเจอกับเนื้อคู่คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาว่ามีความผูกพันกับคุณมาตั้งแต่ในอดีตชาติแล้วนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้พบเจอกับเขานะก็ลองดูนะคะว่า คุณเนี่ยจะได้เจอใครที่ถูกใจไหม ก็ลองเปิดใจเรียนรู้นิสัยกันไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้นะ ให้คุณเปิดใจพูดจากันแบบเปิดใจอะ ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ใครชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเนี่ย ก็ให้เปิดใจคุยกันเลยนะ ถ้าคุณยังมีปัญหาระหว่างกันอยู่เนี่ย สิ่งที่มันจะแก้ไขปัญหาของคุณได้ก็คือความจริงใจที่คุณต้องมีให้แก่กันเนี่ยแหละค่ะ เปิดไพ่นางฟ้าขึ้นมานะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยราศีธนูเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะคุณก็จะเก็บเอามาคิดนะคะ เอามากังวลเนี่ย จุดเนี้ยนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวเนี่ย คุณก็จะต้องเหมือนรู้ข้อด้อยของคุณนะว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากเกินไป หรืออาจจะเป็นคนที่เก็บ สิ่งต่างๆเนี่ยเอาไว้ในใจนะ ไม่ได้พูดอะไรออกมา แล้วก็คิดกังวลอยู่คนเดียวนะคะไพ่ก็บอกว่าให้คุณเนี่ยพยายามที่จะกำจัดความคิดลบๆทิ้งไปนะ อะไรที่มันไม่มีประโยชน์กับคุณนะให้คุณปล่อยวางนะคะ ปล่อยมันทิ้งไป พลังงานลบๆอ่ะมันจะกัดกินจิตใจของคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันอ่อนล้าอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดขึ้นกับจิตใจของคุณนะคะ ในเดือนนี้ แล้วไพ่ก็แนะนำว่าในเดือนนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะอธิษฐานน่ะอาจจะอธิษฐานกับเทพเจ้าที่เป็นผู้ชายนะคะ ที่จะขอให้ท่านประทานพรให้คุณนะ เปิดไพ่เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้นะ คุณอาจจะได้โชคลาภมาจากผู้ชายที่สูงอายุกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะเข้ามามอบโชคลาภให้คุณ หรือไม่ก็อาจจะให้คำแนะนำดีๆ ให้คุณสามารถนำไปแก้ปัญหาได้นะ ให้คุณสามารถนำไปใช้กับการทำงาน หรือว่าเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับเงินทองที่คุณเผชิญอยู่อะไรเงี้ย คนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และไพ่ก็ขึ้นด้วยว่าให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดกับคนรอบข้างนะ มันอาจจะเป็นอุปสรรคให้ เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภของคุณเนี่ยแหละค่ะ คือคุณน่ะมีคนรอบข้างอ่ะที่คอย support ช่วยเหลือคุณนะในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ยังไงซะเนี่ยก็อย่าทำตัวเป็นศัตรูกับพวกเขาเลยนะคะ ก็คือพยายามเปิดโอกาสให้พวกเขาเข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหานะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็อาจจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโชคลาภเงินทองอย่างเดียว แต่มันอาจจะหมายถึง สิ่งดีๆหรือว่าความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะที่เขาพร้อมที่จะ support คุณก็ได้นะคะ เลขเสี่ยงโชคของคุณในเดือนนี้นะคะคือเลข28หรือ82ก็ได้นะคะ ค่ะในเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายของราศีธนูไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ